มาต่อกันมื้อนี้เป็นคลิปตอนที่สามนะทุกคนเนาะต่อจากเมื่อวานเมื่อซืนนี้ที่แรกมาโปรโมทเรื่องของอ่าคนที่หมดไฟในการเฮ็ดเวียกเนาะสำหรับคนที่สูงวัยหรือไผก็ตามเนาะที่เป็นคนหนุ่มสาว เขาอายุแค่นี้หลายๆคนก็อะไร หมดไฟในการเฮ็ดเวียกแล้วเนาะเริ่มจะหมดไฟในการเฮ็ดเวียกแบบ ก็เริ่มแบบ burnout เนาะเฮ็ดเวียกแบบงุนงงบ่เข้าใจเวียกของตนเองหรือแบบบ่มีแรงบันดาลใจในการเฮ็ดเวียกเนาะซึ่งมื้อนี้มื้อนี้แหละสำคัญที่สุดเลยเนาะก็คือต้องบอกเลยว่า มื้อนี้เวลาแปดโมงแลงนะแปดโมงแลงหรือว่าสองทุ่มนั่นแหละเฮาสิมาเจอกับลุงอู๊ดเนาะลุงอู๊ดผู้ที่อ่าอายุหกสิบแปดปีหกสิบเก้าปีเนาะจะเจ็ดสิบละแต่ยังมีแรงบันดาลใจในการเฮ็ดเวียกเนาะสามารถสร้างธุรกิจใหม่ได้ตลอดเวลา คนสูงวัยขนาดนี้เนาะเพิ่นยังมา กระมาเริ่มต้นในการสร้างธุรกิจเนาะแล้วเฮาล่ะ คนอายุยังหนุ่มยังน้อยเนาะบางคนก็อายุหลักสามต้นๆคือแรกเองบางคนก็หลักสี่อ่าบางคนนี่หลักสี่ไปปลายๆหน่อยนึงก็คิดว่าเอ้ยตนเองเฒ่าแล้วตนเองเกษียณแล้ว เนาะ บ่มีแรงบันดาลใจในการเฮ็ดเวียกและอยากจะบอกว่า <coughs> ขนาดคนอายุจะเจ็ดสิบแล้วนะ ยังสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าใครเคยอ่านหนังสือเนาะหลายๆคนก็จะได้ยินเรื่องราวของ เค เอฟ ซี บ่หรือว่าเจ้าของแบรนด์ก็คือผู้พันเซนเดอร์ ซึ่งเริ่มต้นตอนอายุหกสิบกว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะอันนี้คือเป็นตำนานไปแล้วแต่ต้องบอกเลยว่า <coughs> อันนี้คือลุงอู๊ดเนาะ อายุหกสิบแปดปีอายุหกสิบเก้าปีจะเจ็ดสิบละเนาะ เพิ่นยังมาสร้างเพิ่นยังเริ่มต้นสร้างธุรกิจใหม่ได้ตลอดทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็คือ เป็นหนี้เนาะต้องบอกเลยว่าโอ้โห หลักเกือบสามล้านเนาะสามล้านบาทนะเนาะแต่ว่าเพิ่นเอาตัวเองออกจากวิกฤตได้จังไดเอาตัวเองมาเริ่มต้นธุรกิจได้แนวใดเนาะซึ่งมื้อแลงนี่แหละต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเนาะแรงบันดาลใจจากคนที่เป็นตำนานเนาะเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ เฮาสิมาเริ่มต้นกันได้แนวใดเนาะสิมาแรงบันดาลใจจากเพิ่น คือต้องบอกเลยว่าเวลาที่เพิ่นมาแบ่งปันเนาะ <coughs> บ่ได้แม่นแค่สามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงแต่มันคือหกสิบแปดปี ประสบการณ์ทางชีวิตของเพิ่นเนาะเพิ่นเอามาแบ่งปัน ไผเนาะที่อยากจะเข้าร่วมก็สามารถเข้าร่วมได้เนาะต้องบอกเลยว่าเข้าร่วมนี่ฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะ คือเพิ่นเอามาแบ่งปันเฮาฟรี และพวกเราก็ได้สร้างกลุ่มหลายห้องนึงขึ้นมาเพื่อรองรับเอาคนมาฟังร่วมกันเนาะเพราะว่าทางแพลตฟอร์มอื่นๆนี่บางทีมันก็บ่สะดวกแต่ห้องไลน์มันจะสะดวกกว่านะก็เลยว่าสร้างห้องไลน์ขึ้นมาถ้าใครอยากจะเข้าร่วมฟังเนาะต้องติดต่อหาผู้ที่ส่งวิดีโอให้ท่านเบิ่งหรือติดต่อมาที่ inbox ของอ่าใต้วิดีโอนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวแรกจะเป็นคน add เข้าไปห้องไลน์เองแล้วเจอกันที่จุดสูงสุดของความสำเร็จ